เบื้องบรรยากาศตะเวนจ้าๆน้ำกันไปครับ โอ้บรรยากาศดีไรพี่น้องบรรยากาศตะเวนไกลสิรับผู้ครับ ผู้เก่าผู้พันข้ามครับ เอ้ยเกือบหลุดครับ ใส่แปะโลครับบ่พอโลก็ยังหน่อยครับดิ มันหมานแล้วใส่ถุงก่อน เป็นใส่ปนครับ เออ นี่ครับใส่ปนครับ แต้มหาเขาครับใส่มินิใส่ปนคือเอา เอาคือของบัตร น้ำอะไร น้ำเยอะจริงๆน้ำเยอะจริงๆ สามทิศแช่แนวเถาตะแขวเตี้ยยังนุ่มสวัสดีครับผม ครับกลับมาพบมาพอกับสามทิศอยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่าพี่น้อง ครับก็ได้เวลาที่สามทิศที่พาพี่พาน้องเฮาออกมาหาอยากหากินแล้วครับมาปักเบ็ดใส่เบ็ดคือเก่าครับ ไม้มือนี่กันนี่ครับ พี่น้องจำได้ไหมครับนี่ครับกกตาล สามทิศตั้งชื่อว่าเป็นไม้ต้นตาลเดียวนะครับไม้ต้นตาลเดียวก็อยู่ข้างหน้าสามทิศนี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ทิศคุ้มไปแล้วครับบุญไปไปก้อนแล้วทิศคุ้มออกมาก้อนครับใส่ไปก้อนแล้ว เพราะว่าแกสิเฝ้าใส่แล้วก็สิเฝ้าไปเฮ็ดแนวอย่างแนวกินเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายเนาะครับมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดแนวอย่างแนวกิน ทิศคมก็สิเฝ้าใส่แล้วก็สิเข้าบ้านครับ สามทิศก็สิใส่น้ำก้นไปครับ เนี่ยมันนี่สามทิศใส่สองอย่างนะครับ ทั้งเงี้ยลูกหัวครับลูกหัวเขาเหลือตั้งแต่มื้อนั้นละ แล้วก็เขียดครับเขียดตะโม่ครับเขียดโม่ ที่สามทิศใส่สองอย่างก็คือว่า ย่านเขียดมันบ่พอพี่น้องเพราะว่าเขียดมันตัวใหญ่ตัวใดมันตัวใหญ่สามทิศก็สิบ่ใส่เนาะครับสิบ่เอาใส่เนาะครับ สามทิศก็เสียวลูกหวกสลับไปแน่แต่เขียดนี่ก็เสียวไว้แต่ท้ายพุ่นละครับ ช่วงเฮายามช่วงกลางคืนพุ่นละ มื้อนี้ออกมาตะเวนเนี่ยครับเสียงตะเวนยังจ้าอยู่พี่น้องตอนนี้ก็ใกล้สิหกโมงแล้วละแต่ว่าตะเวนยังจ้าอยู่ครับยังบ่ทันรับผู้ ครับหมานบ่หมานสามทิศก็สิลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับขัดบ่ลงก็บ่มีคลิปลงครับก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศพาพี่น้องมาหาอยากหากินครับ ครับบ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ ไปไปปักกันเลยครับทิศคมปักลวงหน้าแล้วครับลุยครับ ไม้ต้นตาลไม้ต้นตาล หลังแรกเลยครับ ไม้ต้นตาลครับไม้ต้นตาลครับเอาเงี้ยลูกหวกลงก่อนเด้อพี่น้องเงี้ยลูกหวกลงก่อน เบื้องบรรยากาศตะเวนจ้าๆน้ำกันไปครับ มือนี้ติดคมมานำมือนี้ติดคมมานำ ปักไปน้ำเบิ้งบรรยากาศไปน้ำเลยครับบรรยากาศตะเวนสิรับผู้ บรรยากาศตะวันจะรับผู้ มือนี้แดดมืดมือเลยครับมือนี้แดดมืดมือเลย วันนี้แดดจัดวันนี้แดดจัด คุณพี่น้องทิดคมปักอยู่ทั้งคุณทิดคมปักอยู่คุณครับ ตะวันจะรับผู้แล้วตะเวนจะรับผู้แล้ว เอาสามทิศที่ภาพพี่พาน้องปักหลังนี่กับพ่อนะครับเดี๋ยวสามทิศที่ขอตัวขออนุญาตปักก่อน ตะเว้นไก่สิรับผู้แล้วครับเดี๋ยวผมสิค้ำก่อนครับเดี๋ยวยังพอกันตอนยามพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีไรพี่น้องบรรยากาศตะเว้นไกลสิรับผู้ครับ ผู้เก่าผู้พันข้ามครับ เอาครับพี่น้อง ปากหลังสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คำพอดีครับ ได้ไต่ไฟใส่อยู่สองสามหลังนี่พี่น้อง ในกล่องมันอาจสีแจ้งนะครับ นี่ตะเว้นกระรับผู้แล้วครับ บรรยากาศเนี่ยเมื่อแรง ตรงไห้ตรงหน้าครับเสียงเขียดจะหน้าห้อง ทิดคมแล้วแต่มันเว้นหมดครับทิดคมขอบ้านแล้วแกต้องไป เห็ดแรงเห็ดง่ายเห็ดแนวอย่างแนวกินเนาะครับ เดี๋ยวสามทิศสิภาพพี่น้องย่างลัดไปนี้ ย่างกลับครับยามกลับหาเทียมีแต้มมีตัวให้เบิ้ง หรือว่า เหงื่อเฮาหลอนเนาะครับเหงื่อเฮาหายก็สิได้ซับได้เปลี่ยนครับ ใส่เป็นเหงื่อหวกก่อนพี่น้อง เอาเหงื่อหวกลงก่อนเหงื่อลูกหวกลงก่อน เดี๋ยวช่วงกลางคืนเขาจัง เปลี่ยนเป็นเขียดหมูเนาะครับ ฮ้อนเอาหลายพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อนแห้ง ขี่ฟ้าครับบรรยากาศงามๆกับตะเวนรับผู้ครับ ไปย่างกลับเช็คเบิ้งครับ เอาครับพี่น้องย่างกลับมาแล้วเมื่อกี้นี่ ย่างเช็คเบิ้งเบ็ดแล้วครับบ่มีความเคลื่อนไหวยังครับมีเหยื่อหายเหยื่อหลอนอยู่สองสามหลังครับก็ได้ซับได้เปลี่ยนแล้ว กสิพาพี่พ่อน้องเข้าบ้านครับบัดนี้ค่ำแล้วค่ำพอดีครับหอดยามแรงยามง่ายพอดี สามทิศกับว่าสิไปจับเขียด ใต้เขียดโมดตื้มกันครับสิได้ หาคัดเอาตัวใดที่มัน ตัวน้อยๆนะครับก็สิได้เอามาซับมาเปลี่ยนช่วงกลางคืนครับกลางคืนสิใส่เป็น เงี้ยเขียนโมซับเปลี่ยนแท่นเงี้ยลูกหวกเลยครับ ไปพี่น้องเข้าบ้าน ไปเศร้าเมื่อยเศร้าไม่แห้งกินข้าวกินน้ำสะก้อนจังออกมาพ้อกันตอนยามครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เฮายามขึ้นครับ ครับก็ได้เวลา พาพี่พ่อน้องเฮาออกมา ยามเบ็ดมาเช็คเบิ้งเบ็ดมาตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ก็ได้สวนครับที่พ่นครับที่คมเข้าบ้านแล้ว แกออกมายามครับเพราะว่าแกกับเฝ้าเข้าบ้านเนาะครับบ่มีผู้อยู่เฮียน นำยาย แกก็เลยเฝ้าไปเป็นหมู่ยายครับแกกับหมานไปอยู่ครับหมานกันอยู่หมานแต้มหนึ่งสองแต้มอยู่ครับ ไป สามที่กับสิพาพี่พาน้องเขาในไม้เขาในพื้นที่ต้องสงสัยกันเลยครับ หลังแรกเข้ากับบ่แหกหมานคือเก่าครับหัวกันยังอยู่ดีครับเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับขากลับมาเขาจังมาเปลี่ยนเป็นเขียดครับ หลังนี้หัวกันยังอยู่ดีคือเก่าครับ หลังนี้เงี้ยหายครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเงี้ยก่อนพี่น้อง พอแต่สามจิตผ้าพี่พ่อน้องออกมาตรงหน้าก็คือเป็นลมวีวีรถเนาะฟ้าก็เหลี่ยมแพบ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 รถครับพี่น้อง ครับอย่ามาได้ครึ่งหนึ่งแต้มแรกเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ปุ่น ดินประสานว่ามันปลาไงครับปุ่นขาวอยู่ปุ่นครับ โอ้ยพี่น้อง <laughs> เกือบตายครับอีปูกัดครับนี่ เอามันมันมาแล้วครับ ใส่สองตัวป้นพี่น้อง ว่ามันกินลึกซ้ำดื้อนั่น แต้มสองเหรียญของไงเลยครับพี่น้องแต้มสองเหรียญของไงเลย เอ้ยเกือบหลุดครับ ใส่แต่โลครับบ่พอโลก็ยังหน่อยครับดิ มันมันแล้วใส่ถุงก่อน คุ้มค่าแล้วครับคุ้มค่าแล้วขึ้นนี่ นี่ครับ มันมันมาแล้วพี่น้องสองแต้มแล้วครับ พักดีครับ มาแต้มสามเข้ามาแล้วครับ ใส่ปวนอีกแล้วโอ้ย นี่ครับ ใส่สองตัวป้นพี่น้องมาแต้มสามมาแล้วครับ เบ็ดไก่หมดแล้วพี่น้องอีกสามสี่หลัง แต้มสี่หลังทัดกันมาเลยครับ ใส่สองตัวปนคู่กันพอดีครับ นี่เออ โอ้ย มันกับปนครับโพด สองตัวหุ่นสามตัวปนผลบ่นี่ ไปเก็บกันครับเก็บออกมันครับแต้มสี่ครับ ครับการหลังจากเขาได้เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ต้องสงสัยแล้วนะครับ ก็ได้รวบตัวผู้ต้องหามาสี่ไร่ครับ เป็นหัวหน้าแก๊งไร่หนึ่งครับแล้วก็ลูกน้องลูกสมุนสามไร่ครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันเลยพี่น้อง นี่ครับ หัวหน้าแก๊งนี่ใส่ไงพี่น้อง ประมาณเจ็ดแปดขีดได้ครับ แล้วก็ลูกสมุน สามไร่ครับ เสียชีวิตแล้วสองครับ อันนี้เสียชีวิตแล้วครับนี่ อันนี้กินเลิกครับ ไร่ที่สี่นี่กินเลิก ปล่อยบ่ได้ครับ กินเลิกปล่อยไปกระต่ายคือเก่าครับ ดีเขารวบหัวหน้าแก๊งมาได้ครับนี่ ถือว่าคุ้มครับขึ้นนี่พี่น้อง พาพี่น้องเข้ามายามเบ็ดมาเช็คเบื้องเบ็ดมาตรวจสอบความเรียบร้อย ของพื้นที่ต้องสงสัยครับหลังจากเขาได้นำกำลังปิดล้อมไว้แล้วนะครับ ถือว่าหมานพี่น้องขึ้นนี่ ใส่ไงกับคุ้มแล้วครับ ไปไปนี่สิพาพี่พาน้องเข้าบ้านแล้วครับ สิยามรอบเดียว สิบ่ยามอีกเนาะครับเพราะว่าเขาทายเงี้ยทายหยังเรียบร้อยแล้วเอาเขียดเอาหยังเปลี่ยนหวกไว้แล้วครับลูกหวกอันไหนที่มันแข็งแรงที่มันดิ้นอยู่กับบ่เปลี่ยนครับ บ่ไข่ร้อนปานใดพี่น้องบ่คือ ไม้เถียงหน้ากลางทงปานใด ไม้นี่บ่ไข่ร้อนครับ พาพี่น้องเข้าบ้านมานี่สิพาพี่น้องไป อาบน้ำอาบท่านอนเศร้าเมยเศร้าไม่แห้ง มื้ออื่นเฮาจ้างมาเก็บกู้เบ็ดน้ำกันครับ ครับสำหรับค่ำคืนนี้สามทิศกะขอให้พ่อแม่พี่น้องห้องมสุกุสุคนนอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผม พ้อกันมื้อเช้าครับ อรุณสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้องห้องยามมื้อเช้าครับ ครับก็ได้เวลาที่เฮาสิได้มาเก็บมากู้เบ็ดแล้วครับ ก็หลังจากเมื่อคืน สามทิศพาพี่พาน้อง ออกมา ยามมาเช็คเบื้องเบ็ดมาตรวจสอบความเรียบร้อย ประมาณไปซี่แต้มครับรวบตัวผู้ต้องหาไปซี่ไล่ก็ถือว่าไล่หนึ่งใหญ่กว่าหมู่ หัวหน้าแก๊งคุมอยู่ครับ บัดนี้ยามมื้อเช้าเฮาก็สิได้เวลามาเก็บมากู้เบ็ดแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับขีดตะเว้นขึ้นแล้วตอนนี้ก็ประมาณตีห้าเกือบครึ่งแล้วครับ ไปครับพ่อขอในหมายกันเลยครับเดี๋ยวมีแต้มมีตัวจังใด จังไปลุ้นน้ำกันครับ เบิ่งดูครับ ปัญหาของเงี้ยเฮาครับก็คือแม่ขี้เต่าครับนี่ ขนาดเขียดตัวเงี้ยมันยังกัดกินได้ครับ เก็บเบ็ดไปเรื่อยครับ ยามเบ็ดมาได้สิบกว่าหลังครับมาแล้วครับแต้มแรกเข้า เป็นใส่ป้นครับ เอ้ย นี่ครับใส่ป้นครับ โอ้ตัวงามอยู่ครับนี่ แต้มแรกมาแล้วครับ ว่าแม่นกินเลิกสำเร็จพี่น้อง หลังนี้เคลื่อนไวแล้วครับ มาลุ้นกันใส่ไดโอ้ยใส่ป่นใส่มินิคือเอาครับ นี่ครับ ใส่เดียวกันครับ ใส่ป่นครับใส่งามอยู่ แหน่เพราะมันกินเลิกอีกหรือเปล่าครับ เค้กเบิ่งดูเพราะมันกินเลิกคือเกาติ เอ้ย กินเลิกสามทิศตัดสายเบ็ดอย่างเดียวครับเพราะว่าจังใดก็สิได้เปลี่ยนดวงเบ็ดใหม่อยู่แล้วครับ ถ้าเขาไปดึงมันเดี๋ยวป่ามันที่ตายนะครับ กินเลิกครับเดี๋ยวเขาตัดสายเบ็ดครับ นี่ครับแต้มสองเขาครับ เครื่องแต้มสามพี่น้องใส่มินิกินเลิกอีกต่างหากครับนี่ โอ้ย ลูกคอกครับลูกคอก เบิ่งดูพี่น้องกินเลิกเลยครับนี่ แต้มสามครับ แต้มสี่มาแล้วครับ น่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับอาปากโซโวอยู่เหมือนครับ นี่ครับ เอ้ยใส่ปนคือเก่า เสียชีวิตแล้วครับแต้มสี่ครับเห็ดปลาเกลือพี่น้อง เอาหลังร่องสุดท้ายถืออีกแล้วครับเมื่อคืนก็ถือหลังนี่แหละ แต้มหาเขาครับใส่มินิใส่ปนคือเก่า เอาคือของบัตร เฮ้ยตัวน้อยๆนั่นคือของดีแท้ นี่ครับแต้มหาเขาครับใส่มินิครับใส่สองตัวปนพี่น้อง น้ำอะไร น้ำเยอะจริงๆน้ำเยอะจริงๆ เสานี่บ่มี super big เลยครับเสานี่บ่มี super big เลย ครับกระเจ็บกู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับเสานี่ตะเว้นกะเริ่มสิโพพอดีพี่น้องทิดคุ้มกับเข้าบ้านล่วงหน้าไปก่อนแล้วครับ นี่ครับผลงานเฮา เสานี่ ได้ ตัวผู้ต้องหามาหาแต้มพี่น้องหาแต้มเห็นน้ำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่สรุปให้เบิ่งดอกมัน ใส่ป่นใส่สองตัวป่นจังซี่ครับใส่บิ๊กกิ้วใส่ลูกคอกเนาะครับ ก็ถือว่ามีแต้มมีตัวให้พี่ให้น้องเขาเห็นอยู่ครับ เนี่ยเขียดบ่ทำงานบ่เห็นใส่บิ๊กบิ๊กเลยครับเศร้านี่ ก็ถือว่า ได้แกงหนึงพี่น้องแกงเศร้าหนึง ตัวมันตายเขาก็ไปเฮ็ดปลาเกลือเนาะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งไร่เนาะครับ รวบ ตัวผู้ต้องหามาได้หาไร่ก็ร่วมกับมือขึ้นสี่ไร่เป็นเก้าไร่ครับ กับหัวหน้าแก๊งน้ำครับเทิงลูกน้องเทิงหัวหน้ากับเก้าไร่ครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่มื้อนี้กับปักเบ็ดไม้ต้นตาลเนาะครับ แต่ว่าป่าบ่ชุ่มทอ ไม้เทียงหน้ากลางทงครับแต่ว่าไม้นี่สิมี ใส่ไงอยู่ให้เฮาได้รุ่นได้เห็นอยู่บ่เศร้าครับ ไปครับเข้าบ้านมานี่มันสวยแล้วสามทิศก็สิได้ไปเกียร์ใกล้เกียร์กา จะได้อาบน้ำแต่งตัวเฝ้าไปทำการทำงานครับมื้อนี้สามทิศทำงานเนาะครับ เอาครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเมื่อสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปหยังกาจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เช้านี้พอได้ป่นได้แกงครับ